ในใจกลางของพุทธศาสนานิกายเซนเนี่ยนะครับ มันมีประสบการณ์หนึ่งที่ทั้งลึกลับแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย นั่นก็คือซาโตริครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ความรู้ทางปรัชญาที่เราจะอ่านเอาจากหนังสือได้นะ แต่มันคือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติเลย เป็นการตื่นรู้ที่อยู่เหนือคำพูดและเหตุผลใด ๆ ทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลี้ลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ หลายคนคงเคยได้ยินปริศนาธรรมสุดคลาสสิกอันนี้ใช่ไหมครับ เสียงปรบมือข้างเดียวเป็นอย่างไร คือนี่มันไม่ใช่คำถามชาวปัญญาที่ต้องการคำตอบแบบตรงไปตรงมานะครับ แต่มันคือเครื่องมือชั้นยอดเลย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทลายกำแพงความคิดแบบเดิมๆของเรา และชี้ไปให้เห็นถึงประสบการณ์ที่มันอยู่พ้นไปจากคำพูด ซึ่งนั่นแหละครับ คือประสบการณ์แห่งซาโตริ ทีนี้คำที่สำคัญมากๆในนิยามนี้นะครับ คือคำว่า ฉับพลัน และโดยตรง ซาโตริเนี่ยไม่ใช่ความเข้าใจที่แบบค่อยๆ สั่งสมมาทีละนิดนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงมุมมองแบบพลิกฝ่ามือเลย เกิดขึ้นในทันทีทันใด เป็นสภาวะที่มายาภาพของตัวตนที่เราเคยยึดมั่นมาตลอดว่า เฮ้ย นี่คือตัวเรา แยกออกจากโลกภายนอก ไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะ มันสลายไปอย่างสิ้นเชิงเลย และนี่ก็คือหัวข้อหลักๆ ที่เราจะใช้สำรวจเรื่องราวของซาโตริกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจว่าประสบการณ์นี้มันเป็นยังไง ไปจนถึงวิธีการปฏิบัติ และความหมายของมันในโลกยุคปัจจุบันของเรา เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กายวิภาคแห่งการตื่นรู้ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า การตื่นรู้เนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบไปนะ แต่มันเป็นเหมือนสเปกตรัมของประสบการณ์มากกว่า มีทั้งแบบแวบเดียวและแบบที่ลึกซึ้ง ในแวดวงเซนเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่าเคนโชคู่กับซาโตริอยู่เสมอเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะว่าเคนโชเนี่ยมันเหมือนการที่เราเหลือบไปเห็นความจริงแวบแรก เหมือนกับการเปิดประตูบานแรกออกไปได้สำเร็จ ส่วนซาโตริคือการตระหนักรู้ที่มันลึกซึ้งกว่านั้น สมบูรณ์กว่านั้น เป็นเหมือนการเดินทางเข้าไปสำรวจในห้องนั้นจริง ๆ ซึ่งการแยกแยะแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่แยบยลนะครับ ที่จะคอยกระตุ้นให้ผู้ปฏิบัติไม่หยุดอยู่กับที่ แล้วก็ฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห แล้วประสบการณ์ตรงมันเป็นยังไง จากบันทึกของผู้มีประสบการณ์นะครับ เขาบรรยายกันไว้ได้ทรงพลังมากๆเลย คือมันไม่ใช่สิ่งที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันเหมือนการระเบิดขึ้นมาเหมือนสายฟ้าฟาด ในชั่วขณะนั้นเอง เส้นแบ่งระหว่างตัวฉันกับโลกภายนอก มันพังทลายลงไปเลย ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างมันหายไป เหลือแต่ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนหยดน้ำที่ได้กลับคืนสู่มหาสมุทร หลายคนถึงกับบอกว่ามันเหมือนการตระหนักรู้ในเรื่องตลกของจักรวาลนะครับ ที่เราเคยทุกข์ร้อนยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่มันไม่มีอยู่จริงมาทางชีวิต แต่มีจุดหนึ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือสภาวะสูงสุดที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะครับ ในที่สุดแล้วผู้ปฏิบัติก็จะกลับคืนสู่สภาวะจิตสำนึกปกติ แต่ความทรงจำและปัญญาที่ได้มาจากการประจักษ์แจ้งครั้งนั้นนะครับ จะทิ้งร่องรอยที่เปลี่ยนแปลงมุมมองต่อชีวิตไปอย่างถาวรเลยทีเดียว ทีนี้ซาโตริไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเพราะโชคช่วยนะครับ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างมีวินัยและเข้มข้นมากๆ ในหัวข้อนี้เส้นทางแห่งการปฏิบัติ เราจะมาดูกันว่า วิธีการที่ถูกพัฒนามานานนับศตวรรษเนี่ยเขาทำกันยังไง ในเซนเนี่ยก็จะมี สอง แนวทางหลักๆ ในการนั่งสมาธิ หรือที่เรียกว่าซาเซ็นนะครับ นิกายรินไซจะมองว่าการนั่งสมาธิเป็นเหมือนเครื่องมือ เพื่อสร้างพลังสมาธิที่แน่วแน่มากๆ เอาไว้ใช้เจาะทะลวงปริศนาธรรม ในขณะที่นิกายโซโตมีมุมมองที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย เขามองว่าการนั่งสมาธิไม่ใช่หนทางไปสู่การรู้แจ้ง แต่เป็นการแสดงออกของการรู้แจ้ง ซึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวเราตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นสำหรับโซโตแล้ว การปฏิบัติกับเป้าหมายมันคือสิ่งเดียวกันเลยครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของโคซาอาน หรือปริศนาธรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดข้อหนึ่งเลยครับ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราใช้ความคิด ใช้ตรรกะหาคำตอบนะครับ แต่ตรงกันข้ามเลย มันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ตรรกะของเราเนี่ยหมดหนทางไปเอง กระบวนการทำงานกับโคซาอานี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ คือมันเริ่มจากการจดจ่ออยู่กับปริศนานั้น จนเกิดสภาวะที่เรียกว่ามหาสงสัย ซึ่งเป็นความอึดอัดทางปัญญาที่แบบหาทางออกไม่ได้เลย พอจิตที่ใช้เหตุผลของเราพยายามจนถึงขีดสุดแล้วก็ยอมแพ้ ในชั่วขณะนั้นเองครับที่กำแพงแห่งความคิดมันจะพังทลายลง แล้วก็เกิดเป็นการประจักษ์แจ้งขึ้นมาแทนที่ เอาละครับคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วยังไงต่อ พอเกิดซาโตริแล้วชีวิตมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน นี่คือส่วนที่น่าประหลาดใจและลึกซึ้งที่สุดเรื่องหนึ่งเลยที่เราจะมาสำรวจกันในหัวข้อ ชีวิตหลังการรู้แจ้งนี่แหละครับ ประโยคนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของเซนเลยก็ว่าได้ ก่อนรู้แจ้ง ผาฟืนตักน้ำ หลังรู้แจ้ง ผาฟืนตักน้ำ เอ๊ะ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ นี่แหละครับคือประเด็น มันบอกเราว่าการรู้แจ้งไม่ได้ทำให้เราลอยตัวเหนือชีวิตประจำวันนะ กิจวัตรต่างๆ มันก็ยังดำเนินต่อไปเหมือนเดิม แต่ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหากครับที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญมากๆ ก็คือซาโตริไม่ใช่เส้นชัย ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องเลย แต่มันคือจุดสตาร์ทที่แท้จริงต่างหาก เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะต้องบ่มเพาะปัญญาจากการประจักษ์แจ้งครั้งแรกนั้น ให้มันซึมซับและกลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกขณะในชีวิต ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องทำไปตลอดชีวิตเลย และเพื่อให้เข้าใจภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเคลียร์ความเชื่อผิดๆ ที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆ ดีกว่า การรู้แจ้งไม่ใช่สภาวะแห่งความสุขแบบถาวร ไม่ได้ทำให้เรามีพลังพิเศษ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันไม่ใช่การหลีกหนีจากโลกครับ เป้าหมายที่แท้จริงคือการกลับมาใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างเต็มเปี่ยมและมีเมตตากรุณายิ่งกว่าเดิมต่างหาก พอเราเข้าใจแล้วว่าการรู้แจ้งในแบบเซนเนี่ยไม่ใช่การหนีโลก ทีนี้ลองมาเทียบกับเป้าหมายสูงสุดของแนวทางอื่นดูบ้าง จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ จุดที่แตกต่างที่สุดและเป็นหัวใจสำคัญเลย ก็คือเรื่องตัวตนนี่แหละครับ ซาโตริคือการประจักษ์แจ้งถึงอนัตตา หรือความจริงที่ว่ามันไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นแท้ถาวรอยู่จริง ในทางกลับกัน อย่างโมกษะของฮินดู คือการตระหนักรู้ว่าอาตมัน หรือแก่นแท้ของเราเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมมัน หรือสิ่งสูงสุด อีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือความสัมพันธ์กับโลกค่ะ จะเห็นว่าเซนมีมุมมองที่โดดเด่นมากว่า สังสารวัฏหรือโลกที่เราอยู่นี่แหละ ก็คือนิพพานนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องหนีไปไหนเลย แค่เปลี่ยนมุมมองเท่านั้นเอง แล้วในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วล่ะครับ แนวคิดโบราณที่ลึกซึ้งอย่างซาโตริ ถูกตีความและนำไปใช้อย่างไร เรามาดูกันในหัวข้อสุดท้ายซาโตริในโลกยุคใหม่กันครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนกับดาบสองคมเลย ในด้านหนึ่ง การนำแนวคิดซาโตริมาปรับใช้ในเชิงจิตวิทยาเนี่ย มันก็ทำให้ผู้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อย่างการมองว่ามันคือการเติบโตผ่านความเข้าใจ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ความหมายที่ลึกซึ้ง และพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินแบบดั้งเดิมเนี่ย มันเจือจางลง จากเป้าหมายเพื่อทลายอัตตา อาจจะกลายเป็นการเสริมสร้างอัตตาแทน เมื่อมองว่าซาโตริเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ต้องไขว่คว้ามาเพื่อยกระดับชีวิตของตัวเอง อ้อ แล้วก็ขอแทรกนิดนึงนะครับ เผื่อใครเคยได้ยินคำว่าคนรุ่นซาโตริ ที่ใช้ในสังคมญี่ปุ่นสมัยใหม่ คำนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใด ๆ กับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเลยนะครับ แต่มันเป็นศัพท์ทางสังคมวิทยาที่ใช้อธิบายคนหนุ่มสาวรุ่นหนึ่ง ที่มีความทะเยอทะยานต่ำแล้วก็พอใจกับชีวิตเรียบง่ายครับ ไม่เกี่ยวกันนะ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปหัวใจสำคัญของซาโตริกันอีกครั้งนะครับ อย่างแรกเลย มันคือการตื่นรู้ที่เกิดขึ้นฉับพลัน ไม่ใช่การใช้ความคิด เป็นผลมาจากการปฏิบัติอย่างทุ่มเท มันคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด และที่สำคัญที่สุด การรู้แจ้งที่แท้จริงเนี่ย ไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกลเลยครับ แต่อยู่ในการกระทำธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองขบคิดกันดูนะครับว่า หากการตื่นรู้คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อสิ่งธรรมดาสามัญแล้วแล้วก็ การผ่าฟืนและตักน้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกิจวัตรประจำวันในชีวิตของแต่ละคนนั้น มีความหมายที่แท้จริงว่าอย่างไรกันแน่